สวัสดีครับผม พ้อกันครับ คนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับ วันนี้มากินข้าวป่าอยู่เถียงนาครับ <laughs> นี่ครับ กำลังย่างปลานิลครับผม ปิ้งปลานิล กินกับตำบักหุ่งครับ อยู่หนองสาบ พี่อุดอิดแหละครับ นี่ครับ ปิ้งไปแล้ว สุกแล้วครับ
ก้อยสุกนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ เอาเลยครับ
ใครอยากมา มาเลยนะครับ
นี่ครับ พี่อุดิตว่าต้อนรับเต็มที่ครับ
ต้อนรับเต็มที่ครับ
ครับ
เต็มที่
เต็มที่ได้การครับ นี่ครับ บักม่วงสะอ่อนบ่ครับ มันจะหน่วยใหญ่ๆ พันธุ์หยังไงอุดนี่
น้ำดอกไม้
สีทองบ่
บ่
คือเขียว
น้ำดอกไม้ธรรมดา
นะครับ ทีมงานกำลัง
อีหยังอยู่นี่
หว่านแหอยู่
ว้าย
ผมแผนกย่างครับผม แผนกหาปลากับแผนกหามาย่างกินเรื่อยๆครับ
กินคุณเอาปลาซองลงมา ขึ้นมา กินกันขึ้นมา อยากท้องพอแล้ว
เบ้ย
ไปขึ้นมา
เปียกพร้อมครับ
ปลามันสุกก็ตัวอยู่
สุกแล้ว สุกสองหีบแล้ว
ปลานิล
มันจะปลานิลครับผม
ปลานิลกับปลาค่อน้อย
ปลาค่อน้อย ไซส์พอดีเลย
ปลาค่อใหญ่จากเบิดเหรอครับ ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่มีอยู่ในตัว
อืม
หว่านแหไว้ใส่เก๋งได้อยู่นี่ เอาขึ้นมาแม่
ผู้งุ้มก็มีหน้าที่งุ้มเนาะ ละแผนกเนาะ
มาเฮ็ดแม่ มาเฮ็ดแม่
นี่บ่ข้าวปุ้นนั่น พ่อใหญ่แม่นข้าวปุ้นพ่อใหญ่บอกว่านี่ ข่อยซื้อมานี่
จักแล้วครับ
เป็นเหลืองอยู่บ่ เออ เส้นเหลืองๆไหม
เส้นเหลืองๆหน่อยบ่ เพราะว่าแม่นนี่
เพื่อนผู้ใด
แม่น นี่ครับ แม่น
ผมแผนกย่างครับ
อร่อยไปเชิญ เดี๋ยวบังสิ
มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ
เหลืองๆ
กินข้าวปลาอยู่เถียงนานำกัน
ไปเฮือเฮือเฮือขึ้นเฮือ
เอา ขึ้นก่อน เอาถาด อันนี้มาใส่ตำบักหุ่งเลยเนี่ย
มากินข้าวกันนี่ว่าละ
นี่มาใส่ตำบักหุ่งเลย
เออ
จานบ่
เดี๋ยวมีอยู่ นี่นุ ที่ฟักก้อย หีบมัน
ก้อยอยู่อยู่
ข้าวเดียวเท่านั้นละ
สุกก็ได้
ท่านได้หาอยู่
นะ กินข้าวกัน กินข้าวกันเว้ย
กิน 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 เอาออก
เจ็บท้องนะ
เดี๋ยวดิ สุกบ่เจ้าวาน สุกก็บ่สุก
สุก
สุกจะฟัก
มาเลยสุกมาบัด
นี่ครับ มีส้ม
ตำบักหุ่งครับ
มีส้มตำครับพร้อมครับ แต่สองตัวเราก็ใส่ไม้นี่
ใส่ไม่เบิดเลย ปักสามตัวนี้ก่อน
นี่ตัวรถ นี่เออ
โอ้ย โยตาออกแสงเฮ้ย
นี่ฟักก้อยครับ
ฮะ เสียบได้ตำบักหุ่งร้านของพ่อง
ครับ
ซอยพ่องสุดยอดเลยเห็นบ่พุ่น
โอ้ แม่ครับ
สามารถ
ขึ้นมาเลยวุฒิ
ครับ
วุฒิบ่กินหรอก มันบ่อยาก
ปิ้งปลานิลก้อยใส่บักม่วงครับผม เกลือ โอ้ มันก็เป็นน้ำนัวเนาะ
เทน้ำนัวให้วุฒิจำเลย
มาแม่ก่อน มาแม่ มาแม่ นะครับ กินข้าวนำกันเด้อ ยับขึ้นไปเทิงเล่นบ่ บ่เห็นบ่
คืออยู่ เอาอยู่
มาเลย ไป
มา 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 มา
กินปูดองมาเต็มๆ เลยครับผม หวานมือ
บ่ เออ มีหอมแดงบ่พี่อยู่
หอมแดงเด้อ
ร้านบ่มีเขา ว่าเขาหน่อย อะไร
บ่มีหยัง
หลายเห็นเด้อ
บ่มี ซ้ำนี่ล่ะ ก็บ่พากันไปเก็บมาแข่งมาเขียพวงมากินเนาะ
จะขึ้นบ่ โอ้ เสีย
ของผมอะ
ขม
มาแวงกับมาแข่ง
เดี๋ยวผมเก็บ เพราะว่าดกสามารถอีหลี
เอาต้นน้อยๆ ก็ได้ บ่เอาต้นใหญ่ พี่ลงไปเอาต้นข้างใต้บ่
เอา พาไปเบิ่งกัน
ของเฮาเห็นลูกหลายเด้อ จักลูกปลายังบ่ได้
ครับ แข้งขม ขมคักขนาดเลยครับ พาเบิ่งต้นนี้ครับ สุดยอดอีหลีต้นนี้ ครับ เห็นบ่ เต็มต้นเลย กับก้อยกับลาบ กับป่นปลา อยู่เถียงนาปลูกใบตะกินนี่แหละครับ โอ้พอแล้วครับ ความขม สามารถเลย ครับบรรยากาศ เถียงริมทุ่ง
เดี๋ยวย่างทอดมันก็เนี่ยจนย่างขึ้นมาเรียบน้ำไม่ดิ
2-3 มื้อนี่ไปได้ อีกมื้อนึง
ในการอยู่ครับ เนื้อหวานดีกระทุก เนื้อปลาหวานดีนะครับเถียงไอ้วุฒอิด
หวานเลยครับคนก็หวานเลย
เนาะ จำหุ้งในการนะครับ กินปูดอง
แป้ง
ก้อยปลาครับ
ครับเล่นมา
อืม
นั่นแหละแต่มงคงก็ถือว่าได้การแน่เนาะ
อืม
ไอ้วูดดี้เป็นหาแฟนครับคุณบ่
อืม
ใครสนใจแฟนครับ
ครับไม่กินแดงสีมาครับ
เห็นมักอยู่แต่ว่ามันสิเฮ็ดลำใดส่ำใดเท่านั้นล่ะ
ผมสามารถ
เกือบยังเลยต้องก้อยตัว ก้อยได้กินบ่มื้อนี่
ครับ ย่างต่อเนื่องเรื่อยๆครับ ว่ามีคำบ่ร้อน
อันเด้ฮู้ปานใดแม่
กับผักใส่ ใส่อ่อมปลาไหลเนาะ มะระขี้นกเพิ่น
เอาให้มันกินบ่
อืม
ให้ไหมบ่กินบ่
เขายิ้มเอิ้นหาบ่เฒ่าที่
เพราะว่าเป็นไก่บ่หรอเป็นไก่
มากินมันกินก็ปิ้งไก่แล้ว
บ่หรอเป็นไก่
ปิ้งปลานิ่นก้อยครับผมใส่บักม่วง
พริกเผ็ดเด้อ
แต่พริกในการนี่เผ็ดดี
มาทานเด็กเด้อ
โว้ยสมพริกบ่เผ็ดเผ็ดที่ซื้อมาเฮ็ดหยังเนาะ
เพราะว่ามันยามมันสุกที่พริก
บ่มีไผกล้าซิมหรอกย่ำไปขายพริกนั่น
ม่วง
รถนั่นดำหัวพากันนั่งกินอยู่ร้านของพ่องเนี่ยว่าเห็นบ่ รถเขาจอดอยู่หั่น แล้วเขาไปนั่งกินแล้วเขาไปนั่งกิ๊บเบิ่งเขาซื้อ
ข่อยนั่นเด้ข่อยไปพูน
ข้าข้อไปซื้อมาได้ซื้อ
ข่อยค่าติดเลี้ยนหนึงว่ะ
กินบ่ได้
มือผู้สูงอายุ
นั่งอยู่
สากเลยพี่ บ่มีอัน
มันหลัวอยู่หั่นเลยมี
ผักบัวหัวหอม
อืม
กินตามมีตามเกิดอยู่ทง
แม่นครับ
ที่มันนะพี่จางไว้เข้ม
เอาเลย
นวลเขาจะใส่น้ำปลาเขาจะใส่ผงชูรสอยู่
บ่ มันอูมามิแล้ว
เมามั่งว่ะ ทำทาเมามั่งว่ะไม่เห็นไม่งานกันได้มา
ยังเลย
เดี๋ยวสู้ยังเมาได้วะ
เพื่อนกันหน้าบ้านจ้า
ให้มันอ้วนบาดอยู่
นะอากาศเลยเนาะ
เพื่อนกันจ้า
น้อยจะมี อัน
อายุตลอด
ผักบัวใส่ให้รายการละ
อยู่แทงอยู่นอนอยู่เม็ด
ใส่ผักหอมเปรย์อะไรที่นี่
งาน
โอ้
สนใจแม่นแล้วช่างนี่ สั่งขักสั่งหนาเนาะให้ออกไปอยู่โรงสูบน้ำเนาะกับสามคนน่ะสู้ก็ต้องเขาไม่เห็นน้ำเขาก็ได้ว่าซั่น เห็นว่ามือเขากินสามคนน่ะ
สัน สันนะสันนะบ่เปลี่ยนคำสั่งใหม่ดิ
เออ
เห็นรับคำสั่งโดยตรงเนาะ
เออโอ้ยดีมากขนาดเลย
<laughs> รอคำนี้มาโดนเลยดิ
เรายังพอเป็นเนาะ
ครับ เรียบร้อยแล้วก้อยปลา
เอา
นิลสุด
ลงไงดี
ปิ้งครับผม
เอาเขาเนี่ยไป
พี่เดพี่เดพี่
มันมายิ้มเราทำมันเอาลงหันไว้นี่ไว้นี่จังเยอะนี่เออ เอาตำเอามาเขาปุ่นมากมาทั้งสิ้นอยู่
เออ
เดี๋ยวที่ซั่วขอบคุณให้เบิ้ง
ยังสิยกข่าวลือบ่พี่ ว่าอยู่บ่ต่อว่ากินเส้นกันนะเว
อืม้
ยกินข้าวปุ้น
เบิด
ครับผม
ครับว่าอย่างไรฟัง นึกว่าจะเสียบ เกิดไม่ได้กินเนาะ ต้องมาหาไว้แต่4 โมงเนื้อบัด
บ่ายสองง่ายมาหา
มันจะกิน หาแต่4 โมงแล้วก็เฮ็ดไว้หมูพึบออกมากินเลิศก็อยู่ มื้อนึงมาเฮ็ดถ่า
มือ
ขาดตำหุ่งก็สั่งนะ
มือ
นี่ตายแน่นอนคุณ
มือเฮายังไปเสมอหมู่สอง จังไปฉลองของไหม
อืม
ว่าเอาปลาขึ้นได้เป็น
ไปถมระวังเฮียพญานาค
ไปเบิ่งเลยไปไกลเลย
ขึ้นมาลองอบตเนาะมื้อนั้น
เป็นหยัง
ลองมาอยู่มีแต่ผู้อย่างอย่างนี้วัดมือหัวน้ำเลย
นายเฮ็ดมันเป็นหยัง
เอาตุ้มพ่อไปสัมมาป่าเอาบ้านผมหน่อยยังกับพวกขวดผมเอาเองได้ยังนี่
โอ้
ลงมาลองอบตอยู่โอ้ยผมเงือเพื่อน
เนาะ
กูเอาน้ำ